ไม่ได้อยากทำงานก็น่าจะบอกว่าไม่ได้อยากทำงานคุยดีหมดเลยชวนคุยเรื่องแม่ผัวเรื่องผัวทุกอย่างคุยดีหมดทุกอย่างแต่กลับไป ก็เอาไปพูดกับอีกคนนึงว่าแบบเฮ้ย ไม่โอเคนะที่ซ้อฝันแบบ มาถามคำถามแต่เขาบอกว่าบางคำถามก็ไม่อยากจะตอบ แต่คำถามที่เราถามคืออยู่ในรายการหมดเลย
ก่อนหน้านี้ต้นอ้อเป็นหนึ่งได้ช่วยเหลือฝนแม่ลูกอ่อนอดีตเมียหมอที่โดนสามีและแม่ยายแย่งลูกไปนะคะจนในที่สุดก็ได้ลูกคืนทั้งยังได้รับความช่วยเหลือต่อให้ได้ทำงานกับเจ๊กันดอนเมืองและซ้อฝันและได้ไลฟ์ด้วยกันหนึ่งครั้งก่อนที่จะเกิดดราม่าเจ๊กันดอนเมืองประกาศไม่ร่วมงานกับอดีตเมียหมออีกต่อไปเนื่องจากทางด้านน้องไม่สบายใจที่ต้องทำงานร่วมกับคนหิวแสงแถมด่าต่อหน้าคนที่ช่วยเหลืออย่างต้นอ้อว่าจะเอาเท่าไหร่อีกด้วยจนล่าสุดซ้อฝันก็ได้ออกมาเล่าหมดเปลือกถึงสาเหตุแตกหักไม่ทำงานร่วมกับอดีตเมียหมออีกต่อไปซึ่งซ้อฝันพูดประมาณว่าที่เจ๊กันต้องออกมาโพสต์แบบนั้นเพราะกลัวว่าคนจะคิดว่าช่วยไม่จริงแต่วันนั้นในไลฟ์กับน้องและหลังบ้านก็พูดคุยกันปกติแต่พอกลับไปน้องไปบอกคนอื่นว่าไม่โอเคที่ต้องทำงานร่วมกับคนหิวแสงและบางคำถามในไลฟ์ก็ไม่อยากตอบทั้งที่คุยกันแต่แรกแล้วคำถามก็ถามทั่วไปไม่ได้ลงลึกทั้งนี้ก็ไม่แน่ใจว่าน้องไม่อยากทำงานหรือเปล่าถ้าไม่อยากทำก็บอกลองไปฟังคลิปกันค่ะ
สาเหตุที่แม่กันอ่ะเขาไม่ได้จ้างต่อหรือไม่ได้ช่วยเหลือต่อเพราะว่าตอนที่พี่ต้นอ้อโพสต์ว่าจะช่วยเหลือเขาด้วยการที่ซ้อฝันกับแม่กันจ้างงานสิบงานอย่างเงี้ย คนก็แบบ เฮ้ยดีใจรอติดตาม ถ้าวันเนี้ยแม่กันไม่ออกมาพูดคนก็จะถามว่าเฮ้ยมึงช่วยไม่จริงหรือเปล่า พอได้ลงไลฟ์แล้วเขาดีไหมแม่หมายถึงยังคุยกับทุกคนคุยดีหมดเลยชวนคุยเรื่องแม่ผัวเรื่องผัวทุกอย่างคุยดีหมดทุกอย่างแต่กลับไป ก็เอาไปพูดกับอีกคนนึงว่าแบบเฮ้ย ไม่โอเคนะที่ซ้อฝันแบบ มาถามคำถามเรื่องเฟรนช์ฟราย มาถามคำถามเรื่องนี้ แต่ว่าตัวเองพูดในรายการไปหมดแล้วแต่ซ้อฝันถามไม่โอเค แต่ซ้อฝันถามแล้วนะว่าโอเคไหมถ้าหนูถามเพราะเราจะรู้อยู่แล้วว่าคือเราเจอดราม่ามาเยอะเราจะรู้ว่าเรื่องไหนเล่นได้เล่นไม่ได้
อะไรทำได
ทุกคนเข้าใจไหมว่าเราอะโดนดราม่ามาเยอะด้วยความที่ปากพล่อยแล้วพูดไม่คิด
้
อ่าทุกคนอาจจะติดตามซ้อฝันอยู่แล้วใช่ไหมว่าซ้อฝันเป็นคนปากพล่อยพูดไม่คิดบางทีพูดก็พูดไปเลยอย่างเงี้ย ทีเนี้ย เรารู้แล้วว่าการที่โดนทัวร์ลงมันแบบ มันเป็นยังไงอ่ะทุกคนมันหนักนะเวลาเราโดนคนด่าทุกคนด่าอย่างเงี้ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ย เราถามเขาอ่ะเราจะต้องถามในเลเวลไหนถามได้แบบ แค่ไหน แล้วคำถามอะไรที่มันดูรุนแรงเราก็ไม่ถามถูกไหมทุกคนเราก็จะแบบว่าเอาแค่นิดๆหน่อยๆม่วนจอยในการเรียกแขกเรียกคนดู เออฉันมีประสบการณ์เยอะแล้วฉันโดนทัวร์ลงมาเยอะหกปีเต็มๆเนี่ยโดนมาหกปีเต็มๆใช่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออปีนี้ก็ อ่าเราอย่าผิดซ้ำซากนะเราก็ถามในเรื่องที่แบบถามได้ถามไม่ได้เราก็ไม่ถาม แต่เขาบอกว่าบางคำถามก็ไม่อยากจะตอบ แต่คำถามที่เราถามคืออยู่ในรายการหมดเลย ก็คงไม่ได้อยากทำงานมั้งไม่ได้อยากทำงานก็น่าจะบอกว่าไม่ได้อยากทำงาน อุ้ยพี่มันให้ ใช่เขาไม่ได้กลัวหรอกว่าไม่ได้มีใครจ้างเขาไม่ได้อยากทำแต่แรกอยู่แล้วมั้ง
เอาเป็นว่าแยกย้ายตอนนี้ซ้อฝันและเจ๊กันก็ยุติการทำงานร่วมกับอดีตเมียหมอต่างคนต่างอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ